Kick.
สวัสดีค่ะแสบซ่า ชาแนล นะคะ วันนี้หนูจะพามากินส้มตำกันนะคะ นี่มี มะละกอ มีพริก มีกระเทียม มี มะนาว มีกุ้ง มีปลาหมึก มีปลาร้า แล้วก็มี น้ำตาล แล้วก็มีผงค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็มาตำกันเลย อันแรกใส่กระเทียมสองอัน ใส่พริก ตำกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ ใส่ ใส่นี่ค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ
ใส่อะไรคะ
ใส่ผงค่ะ ต่อไปใส่ ใส่น้ำตาลค่ะ ให้มันจะแซ่บนะจ๊ะ ใส่ลงไป พอนะคะ ต่อไปเราก็คนกันก่อน แล้วเราก็ใส่มะนาว ลงไป ไปนะคะ แล้วเราก็ชิมก่อน เยี่ยมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่กุ้งกันนะคะ กับปลาหมึก ใส่ไป ปลาหมึก ปลาหมึกกับปลา กับกุ้งนะคะหายไปจนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเทกันเลยนะคะ ตักใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บ แล้วเราก็มากินกันเลยนะคะ อืม ยอด
จ้าความรู้มันนักกว่ากันเลยเว้ยเออ นี่เนี่ยมันซี่นะเออเอาสักนี่นี่ก่อนนี่ก็เอา นี่นะ ห้าสิบ
เผ็ดทั้งอร่อยทั้งนัวด้วยจ้ะ
อันนี้ด้วยอันนี้ ตัดสาย ตัดสายรักเป็นสายงาน ก่อนจะเข้าในนี่น้อยน้อยเป็น น้อย เนี่ยแต่มันบ่มดเอาเลย เอาก็เอา
ทำงานตลอด ทำเราก็ได้เลยวันเจ็ดมัน
ให้รอดที่ ผมที่เงิน
เรามีมาทำเหมือนมดเลย
เฮ้ย เตือนมันตรงให้ มันดำ มันดำ ไป อืม เขา
ทำไมถึงว่ามี มีหรือเปล่า
อ้าวบ่ายนอนก็จะมี
เออมันก็มีมันเหลือไม่เหลือแค่นั้นเอง มันมีทุกวันแหละมีน่ะแต่ว่ามันเหลือไหม
ยี่สิบบาทเนี่ยอ้าว
วันนี้ วันนี้ตำเอง กินเองทั้งหมดเลยนะคะ แล้ววันนี้ ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กด แชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย